เห็นเรือเขาทุนไม่ช้าทีเชิญฟังเสียงปีเอามาปีเว้ยเรือออกมา
มาแล้วจ้า
มาเลยไหนประเภท30ไปผายครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพายเพชรครับร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินขวัญใจโพหักครับดูที่ว่าขวัญใจโพหักดูร่องน้ำน้ำเงินจะหักเตาหักหรือไม่ไหนเมื่อร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเริ่มตะกุยตะกายพายแรงแซงหนีมาแล้ว
ไม่รู้ว่าเสสอนลอยจากเพชรบุรีบอกว่าเที่ยวนี้ไม่ยอมแน่นอนเที่ยวพลาดเที่ยวแรกพลาดไปแต่เที่ยวนี้บอกว่าไอ้ปืนสุพรรณกับไอ้ปืนเอาแน่นอนว่าต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างกันต่างคนต่างว่าขวัญใจพอหัก ขึ้นคอแน่นอน
ว่าแล้วหายใจหายคอไม่ทั่วไม่ท้องหนูรู้ว่าพายเพชรล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเหลือดีพายเพชรพายแรงแสงหนีแบบสบายใจขวัญใจบ่หักผู้ใหญ่วิรัตเพ่งเหมือนบอกว่าเที่ยวนี้จะตามทันหรือไม่ทัน
ที่แน่ๆที่แน่ๆพรายเพชรพี่เอสอนลอยบอกว่าเฮ้ยเที่ยวนี้พี่เอขอนะเว้ยว่าแล้วพรายเพชรพี่เอสอนลอยบอกว่าพี่เอสอนลอยบอกว่าเที่ยวนี้จะพายแรงแซงหนีมาพายแรงแซงหนีมาขวัญใจโบหักผู้ใหญ่เบียร์จี้พายเพชรหนีผู้ใหญ่เบียร์จี้พายเพชรหนีเขา
ดี เส้นชัย
ครับกรรมการ ยกธงแดงครับ ให้เรือพายเพชรเป็นฝ่ายชนะ พายเพชรล่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะครับท่าน
และแล้วเป้กับปึ๊ดก็ทำจนได้ แม่เที่ยวแรกเสียเอสอนลอยนี่น่าเสียเลยครับ